เราสามารถบอกเขาได้เลยว่าพี่วันนี้ทำงานอยู่ทาวน์อินทาวน์ มีที่ไหนเขาจะบอกมีที่นี่แต่ที่นี่เป็นอย่างนี้นะอันนี้แค่เฉพาะทาวน์อินทาวน์จริงๆเขาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพี่ผมไม่ได้มาถ่ายสิงห์บุรีที่ไหน เนี่ยน้องเข้าไปซอยเนี่ยอยู่อยู่ขวามือ มันชื่อนี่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 หรืออะไรอย่างนี้
อ่า
เขารู้หมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดดาราคนไหนที่รู้จักเขาแล้วเวลาไปต่างจังหวัดแนะนำคนนี้ครับโทรหาได้
ได้เลย
ทุกที่ทั่วไทย
โอ้
คุณแท็กเนี่ยเรื่องราวเผาน่าจะเยอะกว่าเรื่องราวการชมด้วยซ้ำฉายาเขาเนี่ยที่ผมตั้งให้นะ
อ่า
ฉายาเขา ทอทอทอ
อุ้ยการท่องเที่ยวเหรอ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลย
แท็กทุกที่
มันเป็นยังไงแท็กทุก
แท็กทุกที่พ่อ
อ่า
เขาเนี่ยนะกับผู้หญิงเนี่ยที่ไหนก็ได้
คือสสมัยก่อนพ่อสมัยก่อน
สมัย
อ่าอ่า
ย้อน
นานละ
อ่าอ่า
ประมาณอ่ะสองอาทิตย์แล้วกัน
ทำไปก่อน
อ่า
อดีต
รถเนี่ยเบสิก เรือนี่ก็ยังได้อยู่แต่โค้งหน่อย
โอ้เรือก็มีแล้ว
แต่สิ่งที่ผมพีคเนี่ยเครื่องบินบนอากาศเขาก็จัดมาแล้ว ไม่อายพิราบเลย
โอ้ยวิลาบินไม่ถึง
เขาทำมาหมดแล้วพ่อ
โอ้โห
เขาคือแท็กทุกที่
แท็กทุกที่
เหลือแต่พิงศาลภูมิที่ยังไม่ได้ทำ
จริงๆแล้วคุณแท็กเนี่ยเขาคือ กูเกิล Map ของผู้ชายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
เราสามารถบอกเขาได้เลยว่าพี่วันนี้ทำงานอยู่ทาวน์อินทาวน์ มีที่ไหนเขาจะบอกมีที่นี่แต่ที่นี่เป็นอย่างนี้นะ ที่นี่มีอายุหน่อยแต่บริการดีที่นี่วัยรุ่นแต่เร่ง ที่นี่แพงหน่อยอันนี้แค่เฉพาะทาวน์อินทาวน์จริงๆเขาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เขารู้หมดเลยเหรอ
อ่ะสมมติสิงห์บุรีอะพี่ผมวันนี้มาถ่ายสิงห์บุรีที่ไหน เนี่ยน้องเข้าไปซอยเนี่ยอยู่อยู่ขวามือ มันชื่อนี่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 
อ่า
แต่ถ้าไม่งั้นเลยไปหน่อยจะมีที่หนึ่ง
อ่า
ที่นี่จะห้องใหม่กว่า
อ่า
หรืออะไรอย่างนี้เขารู้หมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดดาราคนไหนที่รู้จักเขาแล้วเวลาไปต่างจังหวัดแนะนำคนนี้ครับโทรหาได้
อ่า ได้เลย
ทุกที่ทั่วไทย
โอเค
ที่ทั่วไทยแล้วแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากเขานี่เขาแพรวๆมากนะเขาสามารถสอนคุณจีบหญิงได้เลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ผมจริงๆผมไม่ค่อยจีบหญิงผมจีบหญิงไม่เก่งครับ ต้องต้องให้เขาสอน
รู้ แล้วคุณจะสอนยังไง
คือคืออย่างนี้ครับเรื่องเรื่องการจีบเนี่ยเราเราไม่ห่วงน้องเพราะอะไรถึงเขาเขาเป็นคนที่น่ารักเขาจะมีมุกตลกอ่าคนสวยแพ้ตลก
อ๋อ
อ่าคนสวยแพ้ตลกเขาจะคอยหยอดคอยนู่นคอยนี่วันนี้ที่จริงอ่ะที่จริงเขาจะเปิดเปิดเปิดอันนี้นะทรงผมเปิด
หยอดบ้าง เสยเสยผม
ไหนลองเสยสิ
เปิดนะ เสยนี่ที่จริงจะเปิดเสยแต่เสยแล้ว
นี่ตอนแรกจะเสยผมเป็น
ก็ดูดี
ออกเกาหลี
แต่เป็นเกาหลีแล้วแต่นางงามบอกว่าเอาลงดีกว่าเดี๋ยวไม่ใช่ไทย เลยเอาลงครับ
เฮ้ยก็เลยต้องเอาลงมาเอ้ยเปิดไปเปิดไปปุ๊บดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นว่ะ
เลยเอาลงต้องเอาลงมา
เออดูหล่อนะ
เอาลงดิเอาลงดิ
เอาลงเออเดี๋ยวอย่างนี้ดิเออ
เอ้ยอันนี้วัยรุ่นวัยรุ่นกว่าเยอะอันนี้วัยรุ่นกว่าจริงๆดูเด็ก
อ่า ดูเด็กดูเด็กวัยรุ่น
ดูเด็กครับผม
ดูเด็กเขาอาจจะชอบแบบนั้น
เอาไว้อ้อนผู้ใหญ่ได้
นี่
อ่า
ไงนี่
สมมติเรา
อันนี้ดี
ไงนี่ไง
จีบคนโตกว่า
เออ
แปลว่าจริงๆแล้วปรึกษาพี่เหมือนกันเรื่องหญิง
เราก็มีถามเขาบ้างก็ สมมุติอ่ะเรื่อง <laughs> คนคุยเราก็มาถามเขาเพราะจริงๆแล้วเราก็ประสบการณ์น้อยเราก็ดูไม่ออกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องถามเขาเพราะเขาผ่านผู้หญิงมาเยอะ
เออ
ได้คุยกันได้คุยกันได้
ผ่านการคุยครับ
เออ
ผ่านการคุย
อ่า
เขาก็จะบอกว่าสมัยก่อนเขาจีบยังไงอ่ะสมัยก่อนพี่จีบยังไงที่พาไปมาลดีฟอ่ะ ไม่